สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เด็กน้อยค้างหวดข้าวให้พี่น้องเอ้ย ควันอุกๆ <laughs> ควันกุ่มๆ อยู่นี่ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
นึ่งข้าวให้กิน
นึ่งข้าวให้กินมื้อนี้สองคนเพิ่น
ช่วยกัน
พี่น้อง
ย้อนเขาอยู่เด้
แล้วก็คนเอาอยู่นี่แหละ เก่งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย จากไก่มาขี้ใส่เปื้อน ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง แสงแรก นี่ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ หาเลาะสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นมะเขือกับต้นมะเล่นก่อน ปลูกบ่หลายพี่น้อง ปลูกนะ ต้นมะเขือ ต้นมะเล่น แล้วก็ผักหอมเป ถือมันได้กินนะพี่น้อง จะได้กินอยู่ติ ใส่ฝุ่นใส่หยัง ปุ๋ยก็ใส่ มันงามไว เทิงฟ้าก็เมฆหลายเด้อมื้อนี้ ก็สวนคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ย นี่ต้นมะม่วงเฮาใส่ปุ๋ยแล้วก็หดน้ำก็เริ่มเป็นใบแล้ว ข้าวโพดก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งไปหั้นแหละ มันสิเป็นจั่งใด คุ้มออกก็ออก คุ้มบ่ออกก็บ่ออก บางคุ้มก็งามอยู่ เกิดมาบางคุ้มก็พี่น้องเอ้ย บางคุ้มก็บ่งาม บางคุ้มก็เหี่ยนก็สิลอย เบิ่งตัวใดงามก็ ตัวใดอันนั้นก็หดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เบี้ยหมากแตงพี่น้องออก แตงกวา นี่หนานผักบั่วยาวเลย ดีโด้อย่าไปเหยียบดีโด้เด้อ ปีโป้อย่าเหยียบเด้อปีโป้ อันนี้ผักกาด กาดก็ได้พองามกะดอก อันนี้ผักชี ปีโป้อย่าไปเหยียบ ถั่วดินเนี่ยกำลังออกต้นหมดละ ถั่วดินออกต้นหมดละ บักถั่วก็ออกงามเด้อ นั่นล่ะผักกาดซอม เป็ดก็ลอยน้ำแต่เช้าแท้นะ งัวตื่นมามันก็มากินเฟือง แซวๆอยู่ สองสาวเพิ่นสิไปไสเด้ เอาขึ้นมาโลด สิหันให้ดอก สวัสดี
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
ไปไส
ลงเมือเอารถถีบ
ไป ไป 8 โมงล่ะ <laughs> ตัวเองมีโทรศัพท์สิก็มาถามหมู่ เป็ดเฮาก็เต็มนี่แหละพี่น้องเอ้ย บินออกก็ได้ บินเข้าก็ได้
ตอนเช้าๆกะสงัดอยู่พี่น้อง พอตอนสวยๆมากะลมแฮง นกแต่ก็หลายหลายพี่น้อง นกกระจาบ มาตัวนี้ก็บักใหญ่ กินข้าวหลายหลายพี่น้อง สองสาวกันยังพากันนั่นลงเถียงอยู่พี่น้อง พากันขึ้นมา บ่าวดาวก็ดัดแปลงเฮ็ดอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย เป็นแซงอีกแล้ว เอามีเศษไม้เหลืออยู่ กระทะเฮาเด้พี่น้อง เงินซื้อใหม่ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยาก มันหนานะตัวนี้นะ ซื้อมาก็ 200-300
มันหัก บ่แม่นว่ายามใช้งานนะ มันลมพัดมันตกตาราง
แม่น
มันเลยหัก สบายดีพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดหน้าจับขึ้นใหม่
น่าจะหม้อกระทะขึ้นใหม่ ว่าสิเฮ็ดแต่ดนนั่นแหละ ก็ยังบ่ได้เฮ็ด ก็เลย
ออกมาแบบใดเนาะ
ลองซบมึงดู ลอง
บ่ได้ ยังบ่ได้ ไปสั่นก็ตัดออก
ดามกระทะใหม่
แสงจัดการเอง
เราเขาเฮากับอันนั้นขี้งัวไว้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไก่ก็ไปขวางขวาง มาตอดมาซับ งัวพันธุ์เขาเจ้ามีตัวใหญ่ ปีที่แล้วนี่แฮงก็หลาย ปีนี้เขาขายออกนำก็เหลือบ่หลาย เศษแป้นไม้นะไป เอาไปใส่ตอนในครัวเฮาเด้อ มันอยากหักนะ หำน้อยยังนอนหลับ นอนตื่นบ่ ป๊าด ผัวอีปุ้ยพี่น้อง
เอาตัวใหญ่ๆเด้อปุ้ยนะ บักใหญ่ๆนะ ผัวมึงนะ ซุมขี้กระตือกนี่บ่ต้องเอาดอก
<laughs>
มันก็บ่ได้เอาดอก มันเอาแต่บักตัวใหญ่ๆเด้
โอ้ย มันเอาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย บักเตี้ยๆนี่นะนะ มาภายนอก มาน้องนุ่น
เตี้ยก็มาบัด
มาน้องนุ่นมาจ้ะ
แม่นบ่
มานุ่นมาจ้ะ จักแหละ มาแต่อยู่ไสกันหอมโลด
เสียงขึ้นนั่น
ยังมันขึ้นมา มันอยากกัดแต่บักโด บักโดบ่ให้ซ้ำ บักดุกเนี่ยยอมแพ้เขาแล้วพี่น้องเอ้ยบักดุกในปีที่แล้วนี่มีแต่บักดุก
เบิดแล้วเขาแล้ว คุมเขาบ่ได้แล้ว
เฒ่าแห้งแล้วมอมีแต่ไปนอนอยู่ซื่ออยู่ แล้วก็แนมเบิ่งอย่างได้บักดุกเดี๋ยวก็ได้
เบิ่งเฮ็ดหยังบ่ได้ ก็ได้แต่มอง ทำอะไรไม่ได้
มา พ่อก็ซักผ้าให้ลูก มากล้วยซุกคาเครืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาตัด กล้วยก็หลายเครืออยู่ ซุกแล้วก็อยากซุกพร้อมกันโลดได้พี่น้องเอ้ย
สุกแล้วพี่น้องนี่ เครือมันเครือเนาะ หนึ่งสองสามสี่หวีพี่น้องมันต้นน้อยๆ ตัดต้นมันออกก่อนบัดนี้ สี่หวี เฮ็ดสิกินบ่พอหมาบ่ตื่น
ยังเหลืออยู่หนึ่งสอง สองสามทางใน สี่ทางนอก กอไผ่กอนี้มันสุ่มแห้งเนาะ แต่ว่ามันคือบ่ออกหน่อ ต้นกล้วยมันผุดดูดน้ำมา
เป็ดอ๋อเป็ดไปกินแล้ว
อันนี้เป็ด หวานขนาดได้นี่พี่น้อง เอาไปทอดก็พอดีแซ่บ มีแต่หมากตึงๆ เป็ดพากันกินหญ้าแซวแซวนะ ตัวลงน้องนำก็มี แล้วพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เก็บไปใส่อ่อมหอยก่อน ต้นเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ให้มันแตกมาใหม่